วันนี้พาไปเทศกาลตกปลาน้ำแข็งที่เกาหลีกันค่ะทุกคนบอกเลยว่า 1 ปีมีครั้งเดียวเท่านั้นใครพลาดแล้วพลาดเลยนะ วันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วในโซนเนี่ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยกิจกรรมที่เราจะมาทำกันนะคะ ก็คือการตกปลาน้ำแข็งนั่นเองนะคะ โดยงานด้านในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
On the ice that even young children can use. We hope that many visitors will use it. Thank you.
いるバブルスーツ体験場を無料で運営しておりますので、
Okay, thank you. ใช่
ถ่ายรูป พี่ไอ้นี่หน่อยเออเดี๋ยวจะได้ไปฝากเพื่อนหน่อย แบงหน้าแบงหน้า เขาจะปล่อยถ่ายเก่งถ่ายไอ้นี่เยอะแยะ เดี๋ยว
ว้าวเขาได้ปลาแล้ว ว้าว นี่ได้แล้ว โอ้ปลาน่าจะสดน่าดูเลยอ่ะ นี่นะคะทุกคนเราจะเริ่มตกปลากันแล้ว นี่อันนี้คือคันเบ็ดตกปลา จะมีตัวปลาอยู่อย่างนี้ นี่เลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะตกปลากัน ก็คือเราจะเอาอันนี้นะใส่ลงไปในรู ว้าย นี่ ใส่ลงไปในรูแล้ว แล้วเราก็รอ ให้มันแบบขึ้นมา สำหรับใครที่ตกปลาได้นะคะ ก็สามารถที่จะเอาปลานะคะ มาให้เขาย่างได้นะ อันนี้นะคะเขาก็จะย่างให้บอกเลยนะคะ ว่าปลาคือน่ากินมากนะคะ อันนี้ที่พลอยไปนะคะ จะมีพนักงานนะเขามาแกะปลาให้ด้วยบอกเลยว่าแบบเนื้อคือแบบน่ากินมากนะคะ แล้วก็กินเข้าไปคือสดมากๆเลยนะคะ ทุกคนลองไปกินกันดูนะคะ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
อ่า
มาแล้วมาแล้ว
นี่ ปลา
สดดีว่ะก้างไม่มีด้วยระวังก้างนะลูก
โหเนื้อนิ่มมาก
เนื้อนิ่มมากสดดี พลอยดูตัวไม่ใหญ่ว่ะถ้าตัวใหญ่ไปว่ะ กินเลย ตัวใหญ่ไปอร่อยมากอร่อยอร่อยอร่อย
เนื้อสดมาก
อร่อยอร่อยเล็กอร่อยตัวนี้แหละ ไม่น่าอิ่มกว่านี้แหละถ้าไม่ได้กิน
สุดยอด
คุ้มไหมจ๊ะวันหลังมากันใหม่นะจ๊ะ
ร่อนง่ายมากเลยอ่ะ
하다가 낚시하다가 아니면 뭐 짚라인 혹은 이렇게 걷다가 나 이 노래 듣고 싶어요 하시면 신청하시면 됩니다. 산천어 한 마리 꼭 잡고 싶으시다고요. BTS 다이너마이트 준비했고요.
มองไม่เห็น
우리 BTS처럼
เออ
멋지고
วันนี้ก็มาฝากกันไว้เท่านี้ค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย